赤いレディ赤いレディ赤裸リズムに乗って今日はただ踊り続けよう。切な歌え魔法の言葉素直になりたければ。
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแฮกเงินในเกม Plants vs Zombies นะครับ โอเค แล้วก็คลิกเข้าไปที่ตัวเกมนะครับ อ่า PopCap โอเค Plants vs Zombies รอมันโหลดก่อนนะครับ Click to start โอเค อ่า restart ใหม่เลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ มันจะมีเงินอยู่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ดูศัตรูครับว่ามันลักษณะเป็นไหน โอเค ผมจะใช้ใบบัว ก็ตามด้วยไฟนะครับ ก็ไอ้นี่บอระเพ็ด เอาไว้ยิงไอ้ลูกโป่งนี่นะครับ ที่มันมีใบพัดนี่ ก็ไฟนะครับ อ่า ไฟ และจะต้องมีเรื่องที่จะปืนกลสามกระบอกนะครับ อ่า อันนี้ไป ก็อะไรครับแหมไอตัวนี้ถ้าใช้ได้นี่ โอ้โห สุดยอดนะครับ ใช้ตัวนี้ไป คลิก โอเค yes อ่า ready set plan อ่า แล้วก็ซื้อใบบัวมานะครับ เอ้ย ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง โอเค กดเมนูนะครับ อ่า มันจะมีอยู่ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็กด alternate tab ไปที่หน้า desktop ของเรานะครับ โอเค แล้วก็ไปหาโหลดโปรแกรมนี้มานะครับ ก็คลิกเข้าไป กดตัวนี้นะครับ เพื่อค้นหาโปรแกรมที่เราจะทำการแฮกนะครับ ก็มันจะมีเกมนี้โผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็กด Open ไป เมื่อกี้มีเงินอยู่ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ ห้าสิบ ก็ first scan อ่า ครั้งแรกมาก็จะโผล่แบบนี้นะครับ อ่า มันจะโผล่เยอะ แสดงว่ายังไม่ได้นะครับ เราก็กดเข้าไปที่ตัวเกมใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ back to game ก็ซื้อมาอะไรก็ได้นะครับ ยี่สิบห้า บาท อ่ะ โอเค ตันจะเหลือ ยี่สิบห้า บาทใช่ไหมครับ แล้วก็กดเมนู alternate tab ไปที่โปรแกรมนี้เลยครับ ก็กด ยี่สิบห้า พิมพ์เข้าไป ยี่สิบห้า นะครับ ก็ next scan โอเค มันจะเหลือตัวเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกขวาเลย กดตัวนี้พิมพ์เข้าไปครับก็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 เก้าเย่โอเค ก็กดเข้าไปที่ตัวเกมเลยครับ ไปดูผลลัพธ์กันเลย นี่ครับ อันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ Battle Game ต่อเลย อ่ะ วางลงไปครับ ปืนกลนับ ก็ตามด้วยตามด้วยไฟนะครับ ปืนกลนับตามด้วยไฟนะครับ
Are coming.
ก็อันนี้นะครับ ใบบัว นี่นะครับ อ่า แสน นี่ เม็ดหายไปแล้ว เฮ้ย ปืนกล ปืนกล ไฟครับ ไฟครับ ใส่เข้าไป อ่ะ อันนี้ไป เรียบร้อย เย่ ก็อันนี้ใส่เข้าไป ใบบัว ใบบัว เชี่ย เสียแล้ว อ่ะ ไฟไปเลย นี่ไง บัวนะครับ ซื้ออันนี้มาเยอะๆ โอเค อ่ะ อ่ะ เล่นคร่าวๆนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ